สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอาคลิปนี้สิมาไอ้ ตัดไม้ให้เบิ่งพี่น้อง อืม ไอ้คลิปนี้นี่สิมาตัดไม้แบบให้เสียเนื้อไม้น้อยที่สุดนะพี่น้อง อืม ไอ้ถ้าตัดแบบใด มันจังเสียเนื้อไม้หน่อย อืม คือคือแบบว่า สมมุติว่าเราสิเอาไปเลื่อยจั่งซี้นะพี่น้อง อืม หรือว่าเอาไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่แหละ แต่ว่าตัดแบบ บ่ต้องบากหน้านะพี่น้อง อืม นี่ผมสิของผมเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็คือนี่ อันนี้มันเป็นต้นไอ้สะเดาอะเนาะ อืม คือผมสิไอ้ ตัดเข้าแบบนี้เลย อืม แต่ว่าผมบ่บากนะ อืม ผมมาตัดเข้ามาจากครึ่งหนึ่งก่อน แล้วปุ๊บก็ผมก็สิตัดท้ายเลย อืม ไอ้ เทคนิคนี้นี่ ผมสิเฮ็ดเฉพาะไอ้ต้นไม้ที่มันเอนอยู่แล้วพี่น้อง คือว่าง่ายๆสมมุติไอ้ต้นนี้เนาะ ต้นนี้นี่ ต้นนี้มันเอนไปทางพุ่น อืม คือว่าง่ายๆคือตัดแนวใดมันก็ไปทางพุ่นอยู่แล้วน่ะ อืม บ่ว่าสิตัดแนวใดก็ตามมันสิไปทางพุ่นอยู่แล้ว อืม ก็เฮาก็ บากหน้า บ่แม่นบากหรอกเขาเรียกว่าเฉือนข้างหน้ามันแล้วก็ตัดท้ายเลย อืม เพราะว่าไอ้ ไม้แบบนี้นี่ คือว่าง่ายๆคือแบบมันมันบ่ค่อยอันตรายพร้อมอะเนาะ คือมันโล่งเป็นทุ่งนาแบบนี้แม่นบ่ เฮาก็ตัด ตัดข้างหน้าแล้วก็ตัดข้างหลังลัดเลย อืม มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ผมสิไอ้ ตัดข้างหน้าเข้ามาก่อน แต่ผมไม่ได้บากนะผมแค่ตัดเข้ามาประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ได้ หรือบ่ครึ่งก็ได้แล้วก็ไอ้ ตัดข้างหลังลัดเลย คือข้างข้างนี้ผมผมบ่ได้บากเปิดหน้านะผมแค่ตัดเข้ามาซื่อๆอืม นี่แหละพี่น้องอันนี้อันนี้นี่เทคนิคนี่นี่ ใส่ผมสิใส่เฉพาะไอ้ต้นไม้ที่มันเอ็นอยู่แล้วพี่น้อง ที่มันเอ็นไอ้ไปทางนี้อยู่แล้วอืม คือว่าง่ายๆกะ ตัดแนวใดมันก็ไปนั่นแหละอืมแต่ว่าเฮาสิตัดให้มันไอ้เสียเนื้อไม้หน่อยอืม แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีของการตัดลัดแบบนี้นะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ไม้มันบ่ฉีก อืม กะ ประมาณนี้แหละพี่น้องอืมไอ้ เทคนิคที่ผมตัดนะแบบไอ้ เสียเนื้อไม้น้อยที่สุดนะเนาะอืม อ่ะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ ซ้ำนี่ละไอ้อย่าลืมนะพี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ แล้วก็อย่าอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้ออืม <laughs> สนับสนุนหน่อยเนาะเออ อ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำบายดี